ดูเอาเถิดน้องเกลหม่ำๆเก่งมาก แต่ตัวเล็กนิดเดียวเอง โตวันโตคืนสำหรับน้องเกลทายาทคนเล็กของบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ของนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุตและซุปตาสาวชมพู่อารยา ที่ปัจจุบันอายุสองขวบกว่าแล้ว พัฒนาการสมวัยกินเก่งอารมณ์ดี ยืนหนึ่งขวัญใจพี่ป้าน้าอาทั่วประเทศ ล่าสุดต้าเหนิงกัญญวีหรือเพื่อนเหนิงของเจ๊เกลนั้นก็ได้แชร์ภาพความน่ารักของน้องเกลที่มีความสุขทุกครั้งในโหมดของการกินอร่อยๆ พร้อมแคปชั่นว่านมผิดข้าวเหนียวถูก เรียกรอยยิ้มและความเอ็นดูจากพี่ๆแฟนคลับไปได้อย่างท่วมท้นเลยล่ะค่ะ ลูกบ้านเนี่ยเขาใส่ข้าวเหนียวจริงๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ